ครั้งแรกของ เอส ยี่สิบหก Go Progress ยู เอช ที สารอาหารหลากหลายให้ลูกคุณ
แล้วไง
นี่ไง ใหม่ เอส ยี่สิบหก Go
มี ยู เอช ที แล้ว
ที่ห้องประชุมชั้น ห้า อาคารหลังใหม่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์ เอี่ยมวิจารณ์เป็นประธานในการประชุมประจำสัปดาห์ Morning brief ทุกวันพุธโดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมมีสาระสำคัญดังนี้เรื่องของกรณีข่าวว่ามีชาวเพชรบูรณ์ติดเชื้อโคโรนาและเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหล่มสักซึ่งผลการวิเคราะห์ของผู้ป่วยแจ้งว่าเกิดจากเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี ไม่ใช่เชื้อไวรัสโคโรนารวมถึงมาตรการการเฝ้าระวังนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากประเทศจีนเรื่องที่สองเป็นเรื่องของการขออนุญาตเจาะบ่อบาดาลในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์เรื่องที่สามการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดเพชรบูรณ์เรื่องที่สี่เป็นเรื่องของผู้ป่วยในโครงการพระบรมราชูปถัมภ์เรื่องที่ห้าเรื่องของโครงการวิ่งตัดหมอกเพื่อผู้พิทักษ์ป่าและการท่องเที่ยวซึ่งมีเป้าหมายจำนวนผู้ที่จะมาร่วมงานในการวิ่งครั้งนี้ประมาณ สี่พัน คนโดยจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาเป็นประธานเปิดงานเรื่องที่หกเป็นเรื่องของการขอใบอนุญาตของโรงงานน้ำตาลและการทำประชาพิจารณ์ซึ่งทางโรงงานน้ำตาลนั้นในขณะนี้ยังไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นซึ่งหากไม่มีการทำประชาพิจารณ์ก็จะไม่สามารถขอสร้างโรงงานน้ำตาลได้ทั้งนี้ต้องได้รับความเห็นชอบจากชาวบ้านด้วยส่วนเรื่องที่เจ็ดเป็นเรื่องของความคืบหน้าโครงการรถไฟซึ่งจะตัดผ่านจังหวัดเพชรบูรณ์ในเขตพื้นที่อำเภอศรีเทพเรื่องที่แปดเรื่องของการแก้ไขปัญหาภูทับเบิกที่ยืดเยื้อทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เร่งรัดโดยต้องทำให้เสร็จสิ้นก่อนเดือนเมษายนนี้หลังจากนั้นได้มีชาวเขาเผ่าม้งโดยนายปรีชาเชิดกิจชัยกุลซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มของนายกล้าตั๋วแซ่สงนำชาวม้งจำนวนสิบกว่าคนพบผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อติดตามเรียกร้องเรื่องของมาตรา หกสิบหกทับสองสาม ในรัฐบาลสมัยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เกี่ยวกับเรื่องที่ทำกินและที่อาศัยโดยจุดประสงค์ของชาวม้งกลุ่มนี้ต้องการกลับภูมิลำเนาเดิมที่บ้านเขาคอและบ้านเขาย่าแต่เนื่องจากปัจจุบันที่แห่งนี้ถูกจัดสรรให้กับรอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงอยากให้รัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนานโดยฝากผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เร่งช่วยดำเนินการ สนับสนุนข่าวด้วยศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์สะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์ออกรถกับรัตนเภสัชยานยนต์วันนี้รับประกันครบถ้วนออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขาค่าแรงฟรีตลอดชีพจัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด